สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วค่ะกับ Onuma Japan วันนี้เราจะพาไปที่ นาโกย่ากันนะทุกคน ไปกันที่ บาเอ่อ Nabana no Sato กันนะทุกคน เนี่ยจะสวยมากเลยทุกคน สวยมากเลยทุกคน อันนี้เราต้องจ่ายค่าบัตรก่อนนะทุกคนถึงจะเข้าข้างในได้ คนหนึ่งจะตกอยู่ที่ สองพันสามร้อย เยนนะทุกคน อันนี้เราเข้ามาข้างในกันแล้วจะสวยมาก ส่วนบัตรคูปองที่เราซื้อมันจะมีอ่า ให้เราฟรี ห้าร้อย เยน ก็คือเราสามารถอ่า ละ อ่า ซื้อน้ำซื้อเครื่องดื่ม หรือว่าเราจะทานอาหารที่นี่เลยก็ได้นะทุกคน เนี่ยวิวข้างในเนี่ยจะสวยมากเลย ถ้ามีโอกาสก็มากันนะทุกคน เนี่ย อันนี้เราช่วงประมาณห้าโมงเย็นเองมั้งทุกคน มันยังไม่มืดเท่าไหร่อ่ะ แต่ห้าโมงเขาจะเปิดไฟแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นแผนผังแผนที่นะทุกคน ที่เราจะเดินดูกันรอบๆวันนี้ อากาศจะเย็นมากเลยนะทุกคนวันนี้ เนี่ย สวยมากเลยทุกคน มากันนะทุกคนมาเที่ยวกัน อันนี้จะเปิด สิบโมงเช้า ปิด อ่า สี่ทุ่ม สี่ทุ่มนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ติดหลอดไฟสวยมาก สวยนะทุกคน ไอ้ที่ที่เราเห็นนะสีแดงๆเนี่ย ต้น ต้นไม้สีแดงๆอ่ะ เขาเรียกต้น อ่า เมเปิลนะทุกคน สวยมากเลย บรรยากาศดี อากาศเย็น ไม่ใช่เย็นละหนาวเลยแหละ หนาวมากเลยแหละทุกคน สวยสวยสวย อยากให้ทุกคนมาเห็นของจริงมากเลย สวยมากเลย มากันนะทุกคนมาเที่ยวกัน ไป เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆกัน ใหญ่มากเลยนะ เดินทั้งวันไม่ไหวหรอก ถ้าเราอยากได้อ่ะ บรรยากาศแบบเนี้ย เราต้องรอให้มันแบบมืดก่อนนะทุกคนถึงจะได้แบบสวยๆ สวยๆแบบเนี้ย เรามาประมาณ สี่โมงเย็นนะทุกคน แต่เราอ่ะ เราต้องรอก่อนอ่ะ รอให้อ่ะพระอาทิตย์ตกดินอ่ะ ถึงจะได้แบบ ได้แบบภาพสวยๆมาฝากทุกคนกันอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ถ้าเรามา ตอนกลางวันก็ไม่เป็นไรนะ เรามามันจะมีของกิน ของเราเดินดูแบบช้อปปิ้งเพลินเลยอ่ะ เดินดูรอบได้เลยอ่ะ อันนี้เรามาเราก็มานั่งรอ ทานข้าวกันก่อนไง เนี่ยถึงรอให้พระอาทิตย์ตกดิน เขาจะเปิด เปิดไฟช่วงประมาณห้าโมงเย็นน่ะทุกคน เนี่ยเดินดูรอบๆได้เลยเนี่ย เนี่ยสวยนะทุกคนสวยมากเลย มองไปทางไหนก็สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยเดิน เดินจนแบบ ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดีอ่ะ สวยมาก สวยเกินน่ะ สวยจนไม่มีคำจะบรรยายเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้จะเป็นเขาเรียกสปาเท้านะทุกคนเนี่ยเนี่ย เนี่ย ไปแช่แช่น้ำร้อนนั่นแหละสปาเท้า เนี่ยเห็นไหมทุกคนที่เขานั่งนั่งกันเนี่ย นั่งแช่กันอย่างเงี้ยเลยนะ แล้วก็หย่อนเท้าลงไป เนี่ยจะเป็นน้ำร้อน แต่คนเยอะ ไว้วันหลังก่อน โห อันนี้สวยมากเลย โอ้ ต้นใหญ่มากเลยทุกคนเนี่ย ดูต้นไม้สองต้นนี้ดิ โอ้โห โอ้โห ดูสิเนี่ย หลอดไฟประดับไฟเต็มหมดเลยอ่ะ สูงแล้วก็ใหญ่มากเลยนะเนี่ย โอ้ สวยแต่สวยสวยมากเลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อันนี้เราซูม โห ถ้าไม่ซูม แล้วดูสิเนี่ย คนเยอะมากเลยนะทุกคนวันเนี้ย เนี่ย ขนาดโควิดนะเนี่ย ดูสิคน อันนี้เรามามุมนี้ อันนี้ที่เราเห็นจะเป็น เขาจะประดับหลอดไฟนะทุกคน ที่เราเห็นสีแดงๆอ่ะ ต้นเมเปิล สวยนะทุกคน อันนี้จะเป็นโบสถ์นะทุกคน ที่เราเห็นเนี่ยไหม สีแดงๆเนี่ย จะเปลี่ยนไฟ จะเปลี่ยนสีเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาเรียกโบสถ์นะทุกคนเนี่ย สวยนะ จะเปลี่ยนไฟเป็นสีแดง สีฟ้าอย่างเงี้ยทุกคน สีแดง สีฟ้า สีเขียว จะเปลี่ยน เปลี่ยนไฟอ่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย เปลี่ยนสีอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้จะเป็นสีแดง แล้วก็จะมาสี นี่เห็นไหมเนี่ย มาอีกแล้วเนี่ย สีม่วง สีน้ำเงินเนี่ย สวยนะทุกคนเนี่ย สวยมากเลยเนี่ย อยากให้ทุกคนมาเห็นของจริงมากเลยอ่ะ สวย อยู่ที่เนี่ย แต่อากาศจะเย็นนะทุกคน ต้องใส่เสื้อหนาๆหน่อย เออ แล้วอีกอย่างที่เนี่ยนะ เราอ่ะมองดูรอบๆอ่ะ มันไม่มีน้ำขาย ไม่ใช่ว่าไม่มีหรอก มันมีที่ร้านอาหารแหละ แต่ว่าคนมันเยอะ เรารอคิวเยอะไปอ่ะ ก็คือทางที่ดีนะ ที่จอดรถน่ะ มันจะมีอ่ะ เขาขายน้ำหยอดเหรียญใช่ไหม เราซื้อมาจากที่นั่นเลยนะทุกคน อันเนี้ยสะดวก อันนี้เราแนะนำเลยนะ เพราะว่าเรามาที่นี่แล้วมันไม่มีอ่ะ ข้างในมันไม่มีเครื่องหยอดเหรียญน่ะ มันไม่มีหยอดให้เราซื้อน้ำ อันนี้เรามาที่อ่า เขาเรียกว่าหอดูดาวนะทุกคน อ่า เกาะฟูจิอ่ะที่เรียก อันเนี้ย อันเนี้ยเราก็เดินเข้าไปข้างในแล้วนะทุกคน อันนี้เราต้องซื้อตั๋วนะทุกคน ห้าร้อยเยนต่อคนนะทุกคน อันนี้รู้โห คนเยอะมากเลยอ่ะ เรารอเป็นชั่วโมงเลยนะทุกคน ที่ว่าเราอยากจะขึ้น อ่า ดูวิวข้างบนใช่ไหม หอดูดาวเนี่ย รอชั่วโมงนึงเลยนะทุกคน คนเยอะมากเลยอ่ะ ต้องยืนรออ่ะ แบบเรียงแถวแบบเต็มเลยอ่ะ อันนี้เนี่ยเห็นไหม เราต้องเดินมา อันนี้เราอยู่ที่คิวที่สอง อันนี้ขึ้นแล้วนะทุกคนเนี่ย อันนี้เราก็จะไปนั่งนั่งรออย่างนี้เลย อันนี้จะความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เมตรนะทุกคน สูงอยู่นะ สี่สิบห้า เมตรอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยทุกคน ข้างบนมันจะเป็นอ่ะ เขาเรียกเกาะฟูจินะ เป็นรูปอ่าฟูจิอ่ะ เนี่ยทุกคนสูงนะ สี่สิบห้า เมตรสูงนะ เดี๋ยวเราขึ้น เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวจะซูม ซูมให้ดูเนี่ยเห็นไหมความสูงของมัน เนี่ยสูงเห็นไหมทุกคนเนี่ย เนี่ยภาพมุมสูงนะเนี่ยเราตัดให้ดู อันนี้มาแล้วเนี่ยวิวนะทุกคนเนี่ยสวยนะ ขึ้นมาแล้ว สี่สิบห้า เมตรเนี่ยดูวิว ดูวิวได้รอบอ่ะทั้งสวนเลยอ่ะ ส่วนตัวนี้อ่ะจะเป็นอ่ะวงกลมใช่ไหมทุกคน อันนี้จะหมุนรอบเลยนะทุกคน หอดูดาวเนี่ยจะหมุนรอบเป็นวงกลมเลยทุกคน คือเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เริ่มหมุนแล้วเนี่ย เห็นไหมทุกคน เรายืนอยู่กับที่นะ ไอเนี่ยมันจะหอดูดาวเนี่ยมันจะหมุนรอบของมันเองเป็นวงกลม จนมาถึงจุดเดิม แล้วก็จะลงไปข้างล่างเหมือนเดิม รอชั่วโมงหนึ่ง ขึ้นห้านาที คุ้มไหมทุกคน แต่คุ้มนะ ได้ภาพสวยขนาดนี้เราว่าคุ้มนะ ถ้าทุกคนมาก็มาเลยนะทุกคนขึ้นมาเลย บนเนี้ยสวยมากเลย วิวแบบดูสิเนี่ย สวย เราเห็นแบบรอบสวนเลยทุกคน เนี่ย เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดูเนี่ยตัวนี้เห็นไหม อันนี้เขาก็เรียกอ่า ชื่อว่าหอดูดาวเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูตรงเนี้ยอีกที่หนึ่ง ใหญ่นะทุกคนกว้างมากเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นไหมเราซูมให้ดูนั่นแหละ เขาเรียกหอดูดาวเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่นั่นต่อกันอีก อันนี้เราลงมาแล้วนะทุกคนเนี่ย ห้านาทีนะขึ้นข้างบนน่ะ รอชั่วโมงนึง โอ้โห รอนานแต่ก็คุ้มนะ คุ้มมากเลยแหละทุกคน เนี่ยเราลงมาแล้ว เราก็อยากแบบเก็บบรรยากาศแบบรอบๆมาให้แบบให้ดูแบบเต็มๆเลยเนาะทุกคน มาที่เนี่ยสวยมาก ไม่ใช่ว่าจะมีแค่จุดเด่นแค่ แค่ตรงนี้ มีแบบเยอะเลยแหละทุกคน เยอะมากเลยอ่ะ มีทั้งเกาะฟูจิหอดูดาว แล้วก็หอดูดาว เนี่ยทุกคนเราลงมาแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ตอนลงเราก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยนะ เขาจะมีเวลาให้แค่เราหมุนรอบแค่นั้นแหละที่เรายืนแบบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปวิวได้อะ หลังจากนั้นก็นั่งอยู่กับที่ เนี่ย ออกมาแล้ว อันนี้โบสถ์นะทุกคน เห็นไหมนี่เปลี่ยนสี ตอนที่เราอ่ะ ตอนแรกมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมทุกคน อันนี้เปลี่ยนแล้วเป็นสีม่วง อันนี้ไฟสวยนะทุกคน นี่จะเป็นแม่น้ำนะทุกคน เห็นไหม น้ำนะเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย แล้วก็จะมีหลอดไฟประดับ สวยนะทุกคน เห็นไหม สวยมากเลยแหละ อันนี้เห็นไหมเนี่ยจะเป็นที่เราเห็นข้างหลังจะเป็นต้นไม้ใหญ่สองต้นใช่ไหมทุกคนที่ประดับไฟหลอดไฟอ่ะที่เราเห็นนั่นแหละ สูงด้วยนะ สูงนะไม่ใช่ว่าไม่สูง ขนาดเรามองจากมุมไกลๆแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย ประดับหลอดไฟเหมือนแบบเป็นสายน้ำอย่างเงี้ยไหลสายน้ำไหลเลยนะ จะยาวมากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมยาวสีฟ้าๆเนี่ย ทำเหมือนแบบสายน้ำเลย อันนี้ อันนี้ทุกคน อันนี้ที่เห็นน่ะ ต้นเมเปิลเนี่ย จะมีแค่ฝั่งข้างบนนะทุกคน ที่เราเห็นเป็นสองอันใช่ไหม ไอ้ข้างล่างอ่ะ จะเป็นน้ำนะทุกคน เหมือนเงาอะ เงาสะท้อนเหรอเขาเรียกอ่ะ นั่นแหละทุกคนจะได้ภาพที่สวยมากเลยอ่ะ สีแดงสด เออ ไม่ใช่สีแดงสดสิ เขาเรียกอะไรนะ อ่า ต้นเมเปิลน่ะ ใบจะมีสีแดงเหมือนเม็ดทับทิมอ่ะทุกคน เหมือนเม็ดทับทิมบ้านเราอ่ะ สีจะสวย เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยจะสะท้อนเห็นไหม ไอ้ดำๆเนี่ยก้อนหินนะทุกคน ข้างล่าง อันนี้จะเป็นแม่น้ำนะทุกคน เนี่ยนี่จะเป็นแม่น้ำ เนี่ยน่าจะเห็นอยู่เนาะทุกคน เนี่ยเป็นแม่น้ำเห็นไหม ไอ้ต้นไม้จะอยู่ข้างบน แล้วก็เงาจะสะท้อน อ่า ลงแม่น้ำ เราก็จะเห็นแบบภาพแบบเป็นต้นไม้ที่อยู่ข้างบนแล้วก็ข้างล่าง แต่จะสวยมากเลยนะทุกคน อยากให้ทุกคนมาเห็นของจริง สวยมากเลยทุกคน เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เต็มเลยแหละ สีแดง สีแดงสวย สีแดงสด สีแดงสวย สีแดงสีทับทิมนะเขาเรียก สีเม็ดทับทิมอ่ะ ใช่ สีเม็ดทับทิมเรียก เนี่ย เดินแบบเหนื่อยแล้วแหละทุกคน ใครเหนื่อยก็นั่งพักก่อนนะ มีที่นั่งนะ เนี่ย เนี่ยสวย สีสวยไหมทุกคนนะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย สีสวยนะ อากาศดีมากเลยนะทุกคน เราไม่รู้ว่าเราจะถ่ายรูปมุมไหนดีอ่ะ มันสวย สวยทุกที่เลยอ่ะ ไม่มีที่ไหนที่ว่ามันไม่สวยอ่ะ ดูสิทุกคน แบบเลือกมุมไม่ถูกเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมทุกคน นี่จะเป็นร้าน ร้านค้าใช่ไหม ถ้าเรามาแล้วอ่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน เราเดินดูรอบๆ ช้อปปิ้ง หาซื้ออะไร หาของกินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เห็นไหมทุกคนเนี่ย เยอะอยู่นะ ถ้าเราจะรอพระอาทิตย์ตก เดินไปก่อน เดินชมวิวชมอะไรไปก่อนเนี่ยเห็นไหมมีของของเยอะอยู่นะ อ่า ส่วนตัวนี้เรามาต่อที่อุโมงค์หลอดไฟกันนะทุกคน จะสวยมากเลยอ่ะ สวย แล้วก็ยาวด้วยนะทุกคนเนี่ย นี่หลอดไฟเนี่ยทุกคนคิดดูเนี่ยใช้กี่หลอดกันเนี่ย สวยนะทุกคน เห็นไหมเนี่ยเราซูม เดี๋ยวเราเดินเดินไป เนี่ยเห็นไหม คนเยอะมากเลยไม่รู้อ่ะวันนี้คนเยอะจริงๆนะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน เยอะนะ ดูดูคนเยอะ แต่เราก็พยายามจะเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนกัน มองไปมุมไหนก็สวย ซ้ายก็สวย ขวาก็สวย ข้างหลังก็สวย สวยไปหมดเลยอ่ะ เห็นไหมทุกคนเนี่ย หลอดไฟ อันนี้จะอุโมงค์หลอดไฟ ยาวอยู่นะ นู่นสุดลูกหูลูกตาเราเลยแหละ ดูที่เนี่ย คนเยอะนะ มาก็ช่วงขนาดอันนี้ช่วงโควิดนะทุกคนเนี่ย คนเยอะอยู่ อันนี้เห็นไหมเห็นทั้งสองฝั่ง อันนี้เราให้ดูรอบๆไง ความยาว เดี๋ยวเราเดิน เดินกันไปก่อน เดินเร็วไม่ได้คนเยอะ ไปช้าๆนิดนึงจะได้ภาพที่สวยๆหน่อย เนี่ย ไม่รู้ว่าจะแคปชั่นตรงไหนดีอ่ะ <laughs> มันเยอะเกินอ่ะ ไปต่อกันเลย ยาวอยู่นะทุกคน เนี่ยยาวอยู่ เราก็เดินไปเรื่อยๆ ชม ชมวิวไปเรื่อยๆ ช่วงเรามาเนี่ยอากาศจะ อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเย็นอ่ะทุกคน เย็นเหมือนน้ำแข็งอ่ะ ต้องใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยนะทุกคน เพราะว่าช่วงเดือนธันวา ธันวาอากาศจะเย็นทุกคน เนี่ยนะ สวยอยู่นะ อันนี้ใกล้จะ ใกล้จะถึงทางออกแล้วทุกคน ใกล้จะถึงทางออกกันแล้ว ยาวอยู่นะทุกคน เราก็นึกว่าไม่ยาวใช่ไหม มันก็ยาวอยู่นะทุกคน เนี่ยเนี่ย มีสีฟ้า สีขาว ไอ้สีฟ้าๆสีขาวๆมันจะเหมือนทำเหมือนหมอกเหรอเนี่ยเห็นไหมทุกคน ไปดูใกล้ๆเหมือนหมอกอะแต่ข้างบนก็จะเป็นหลอดไฟ หลอดไฟหลอดเล็กๆเองนะ ไม่ใหญ่นะทุกคนเล็ก เท่านิ้วก้อยเราได้อยู่มั้ง เราลืมอ่ะซูมให้ดูเนาะ มันหลอดไม่ใหญ่นะหลอดเล็ก มากันนะทุกคน ถ้ามาต้องรอให้มันอ่ะมืดก่อนนะ ถึงจะได้ภาพแบบสวยๆแบบเนี้ย ถ้าเรามา มาช่วงกลางวันก็มาได้ แต่เราจะไม่ได้ภาพสวยๆแบบนี้ เพราะว่าช่วงกลางวันเขายังจะไม่ เขาอ่ะไม่ได้เปิดไฟเนาะ ช่วงประมาณอ่ะห้าโมงเย็นนะทุกคน เขาเปิดไฟห้าโมงเย็นนะ แล้วก็อย่าลืมซื้อน้ำมันเข้ามาด้วยนะทุกคน ซื้อน้ำอ่ะตรงที่อ่ะลานจอดรถอ่ะ มันจะมีเครื่องอ่ะหยอดเหรียญนะ ตู้หยอดเหรียญให้เราอ่ะ ซื้อน้ำ เพราะว่าข้างในอ่ะมันไม่มีอ่ะ เรามองมองหาแล้วอ่ะมันไม่มีอ่ะ แต่ห้องน้ำอะไรมีนะที่เนี้ย ห้องน้ำมีแต่น้ำดื่ม มันมีอ่ะในร้านอาหาร แต่คนมันเยอะอ่ะ เราขี้เกียจรอคิวอ่ะ ก็ซื้อทางที่ดีก็ซื้อเข้ามาเลยเนาะ อันนี้เราแนะนำนะ ซื้อเข้ามาเลย ตรงตู้หยอดเหรียญตรงลานจอดรถนั่นแหละ ตรงที่จอดรถ อันนี้เราจะมารถส่วนตัวก็ได้ หรือว่าเราจะมารถบัสนะ ทุกคนมารถบัสก็ได้ที่เนี่ย เพราะว่ามันจะปิดสี่ทุ่ม เปิดสิบโมงเช้าปิดสี่ทุ่มกันนะทุกคน เนี่ยสวยมาก อันนี้เราจะไปต่อกันที่อ่าเขาเรียกเรียกชื่อว่าอะไรนะ อ่า หอ อ่า หอดูดาวเหมือนกัน อันนี้เรียก เรียกชื่อหอดูดาวเหมือนกัน แต่ที่ที่แรกที่เราขึ้นหอ ชื่อหอดูดาวเหมือนกัน แต่เป็น อ่า เกาะฟูจิ หอดูดาวตรงนั้นน่ะ แต่อันนี้ก็คือที่เรียกชื่อหอดูดาว เนี่ยเห็นไหมทุกคน คนรอดูเยอะเลยนะ คนเยอะนะวันเนี้ย เนี่ยคนจะเยอะ เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน อันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ที่เราอ่ะ บอกว่าจะมาดูกันที่นี่เนี่ยแหละ ไปกันเลยทุกคน หอดูดาว
なんか地下で発射した。
The volcano, right?
Yeah.
<laughs>
Wow. Two point five. Okay.
Nice.
Two point two too much, you see?
Yeah, one is okay.
Two point one เนาะ
one point two.
เอ้ย yeah. One.
one zero two. No. Ooh.
That's it, right? Yeah, that's it. Five minutes, right?
ไปต่อกันเลยนะคะทุกคน อันนี้จะอยู่ที่ อุโมงค์ อันนี้จะเป็นอุโมงค์ที่สองนะทุกคน อันนี้จะเป็น อุโมงค์ดอกซากุระนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมทุกคนจะเป็นดอกไม้ดอกซากุระ เห็นไหมจะเป็นมีสีชมพูแล้วก็ อันนี้จะเป็นสีขาวทุกคน เนี่ยจะสวยสวยนะทุกคน เราว่าสวยกว่า อุโมงค์อันแรกอีกนะทุกคน อันนี้จะเป็นอ่าดอกไม้เหมือนดอกซากุระเลยทุกคน สีขาวแล้วก็สีแดงเหรอ น่าจะแดงนะ สีแดง แดง แดงนิดๆชมพูนิดๆอ่ะ แต่สวยนะทุกคนได้เห็นไหม เดี๋ยว ไว้ใกล้ๆเดี๋ยวซูมให้ดู มันจะเป็นแบบ ดอกไม้เลยอ่ะ แล้วก็จะมีหลอดอ่าหลอดไฟเล็กๆติดอยู่ อันนี้ก็จะยาวเหมือนกันนะทุกคน แต่ไม่ยาวเท่าอ่าอุโมงค์อันแรกหรอก แต่ก็สวยเหมือนกันนะทุกคนเราว่า เนี่ยมี ถ้ามาที่เนี่ย มีที่เดินแบบ เยอะให้ดูเยอะเลยทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะถ่ายรูปแบบมุมไหนดีอ่ะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมซูมให้ดูแล้วเนี่ย เหมือนดอกไม้ใช่ไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไปใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยซูมให้ดูนะ น่าจะเห็นอยู่เนาะ เนี่ย เหมือนดอกซากุระดอกไม้ เหมือนดอกซากุระเนี่ยเห็นไหมมันจะเปลี่ยนสี เป็นสีแดงแล้วก็สีขาวสวยนะทุกคนสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมออกมาแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ให้เราด้วยนะทุกคน เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน อย่าลืม support เราด้วยนะทุกคนด้วยการกดติดตาม กด subscribe ให้เรา ถ้าใครมีคอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะทุกคน ใครมีไอเดียดีๆ หรือว่าอยากจะให้เราอ่ะไปที่ไหน หรือว่าคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่างเงี้ยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะทุกคน อยากให้เราพาไปที่ไหนอย่างเงี้ย คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเราจะพาไป บ๊ายบายค่ะ